จะยอมหรือไม่ยอมจำนนไม่รู้แต่ว่ากัมพูชาเขาขู่เหลือเกินเขาบอกว่ากัมพูชาตอนนี้มีการขนรถถังแล้วก็อาวุธหนักมาประชิดชายแดนแล้วก็ขู่นะครับว่าการสู้รบนั้นจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าทหารไทยยังข่มขู่แล้วก็ยังขัดขวางการสร้างถนนขึ้นไปยังปราสาทพระวิหารของกัมพูชาด้วยนะครับ เป็นการเปิดเผยออกมาจากพลโทสไลดึกแม่ทัพภาคที่สามของกัมพูชาเนี่ยนะครับที่เขาก็เป็นคนที่ดูแลพื้นที่บริเวณรอบๆแถวปราสาทพระวิหารอยู่ด้วยเขาก็บอกว่าตอนนี้ทางกัมพูชามีการเคลื่อนพลทหารแล้วก็รถถังรวมไปถึงปืนใหญ่ต่างๆเอามาประจำการเอาไว้อยู่บริเวณตามแนวชายแดนนะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วเขาบอกเขาเตรียมพร้อมรบเต็มที่นะครับ แม่ทัพกัมพูชาก็ยังอ้างว่ากองทัพไทยได้กระทำการยั่วยุเพราะฉะนั้นกัมพูชาก็จึงต้องเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆเพื่อที่จะตอบโต้ แล้วก็บอกว่ากัมพูชานั้นมีสิทธิ์ที่จะปกป้องดินแดนของตัวเองนั่นคือความเข้มแข็งของแม่ทัพกัมพูชานะครับ
ค่ะนายเขียวกัญญาฤทธิ์รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศใช่ไหมแถลงข่าวของกัมพูชาให้กระทรวงแถลงข่าวของกัมพูชานะให้สัมภาษณ์ว่าการสู้รบอาจจะเกิดขึ้นบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็เป็นได้ เขาบอกว่าการสู้รบอาจจะเกิดขึ้นบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็เป็นได้หากว่าทหารไทยยังข่มขู่และขัดขวางการสร้างถนนขึ้นไปยังปราสาทพระวิหาร รัฐมนตรีกัมพูชายังกล่าวถึงเรื่องราวที่ไม่มีการพูดถึงกันมานานนั่นก็คือการสร้างถนนจากพื้นราบลัดเลาะขึ้นไปตามเชิงเขามุ่งสู่ปราสาทพระวิหาร ซึ่งส่วนปลายได้ตัดลึกเข้าไปในพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่กัมพูชากล่าวอ้างว่าเป็นดินแดนของตน การก่อสร้างเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจะทำเป็นทางลาดยางตลอดสายและยังไม่แล้วเสร็จ การก่อสร้างถนนขึ้นเขาใช้ทุนจากมูลนิธิโทรทัศน์บายนซึ่งฮุนมนาบุตรสาวของฮุนเซนเป็นผู้อำนวยการเอง อ่า พ่อยังไม่พอเอาลูกสาวมาอำนวยการต่อนะ
ครับก็นี่แหละครับก็ความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชานะครับก็จะเห็นว่าเขาเตรียมพร้อมทางด้านการทหารผู้นำเหล่าทัพของเขาต่างๆก็แสดงความเข้มแข็งเต็มที่เขาบอกว่าพร้อมที่จะสู้กับไทยทุกเมื่อของเรานั้นเราก็ยังอุ่นใจยังดีนะครับที่เห็นทหารไทยก็มีการฝึกซ้อมกันเหมือนกันแต่ก็บอกว่านั่นก็เป็นการฝึกตามรอบปกติก็ว่ากันไปเถอะแต่ว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของรัฐบาลนั้นของเรายังไม่เห็นครับ
ค่ะ อ่า ฮะ
มาดูเรื่องอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
เดี๋ยวขอต่อเรื่องกัมพูชาสักนิดหนึ่งนะคะ กรณีของกัมพูชา ถ้าดูข่าวเมื่อเช้าที่แสงธรรมรายงานไป กองทัพที่มีการขน อาวุธยุทโธปกรณ์ เคลื่อนรถถังมา ลูกชายของฮุนเซนเป็นคนนำมาใช่ไหม อ่าแล้วก็การสร้างถนนขึ้นปราสาทพระวิหารก็มีฮุนมนาบุตรสาวของฮุนเซนเป็นผู้อำนวยการใช่ไหม เรียกว่างานนี้ฮุนเซนกะยิงนกนัดยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยใช่ไหม หนึ่ง เจ้าดินแดนของไทย สอง ปูทางอำนาจให้กับลูกหลานของตัวเองใช่ไหม มีบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์หนึ่งโดนใจมากคุณสุทธิชัยหยุ่นเขียนในกาแฟดำนะคุณสุทธิชัยบอกว่าวันก่อนสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าฮุนเซนกำลังปูทางสร้างทายาททางการเมืองด้วยการให้ลูกชายวัยสามสิบสามที่ชื่อว่าพลตรีฮุนมาเน็ต ไปเป็นนายพลสองดาวในตำแหน่งผู้บังคับการหน่วยทหารราบอย่างไม่เกรงใจใคร ถึงกับมีคนเปรียบเปรยว่า พ่อลูกคู่นี้เนี่ยมีความละม้ายคล้ายกับผู้นำคิมจองอิล รู้จักกันไหมคิมจองอิลผู้นำเกาหลีเหนือนะเหมือนกับคิมจองอิลกับลูกชาย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่มีชื่อว่าคิมจองอุนอายุ ยี่สิบเก้า เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนายพลและสมาชิกกรมการเมืองจากที่ไม่เคยมีบทบาทอะไรทางการเมืองเป็นชิ้นเป็นอันมาก่อน มันก็เหมือนกับของฮุนเซนใช่ไหมที่ลูกชายก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมาก่อนแต่พอมีข้อพิพาทกับไทยให้ลูกชายขนอาวุธยุทโธปกรณ์เอากองทัพเอามาข่มขู่ไทยใช่ไหม ความต่างอยู่ที่ว่าอย่างนี้อยู่ที่ว่าอย่างนี้คิมจองอิลกำลังจะวางอำนาจก็คือให้ลูกชายเนี่ยสืบต่อในอนาคตอันใกล้ แต่ว่าฮุนเซน ไม่มีท่าทีว่าจะลงจากตำแหน่งแต่อย่างใด แม้ว่าจะปกครองกัมพูชามาต่อเนื่อง ยี่สิบหก ปีแล้วแต่ว่าฮุนเซนตอนนี้อายุใกล้ หกสิบ ก็ยังดูเหมือนจะยืนหยัดจะดำรงตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองที่ ไม่มีใครท้าทายอำนาจได้ กรณีล่าสุดนี้ที่กัมพูชาจับคนไทยเจ็ดคน คุณสุทธิยายุนบอกว่าก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ฮุนเซนเล่นได้อย่างเกือบจะไม่มีเสียงคัดค้านวิพากษ์วิจารณ์ในบ้านเขาก็คือในเขมรนะนะ เพราะเขาชูไพ่ชาตินิยมเพื่อเรียกคะแนนคนเขมรและกระพือข่าวการคุกคามดินแดนกัมพูชาจากฝั่งไทยตามจังหวะการเมืองในประเทศที่ตนต้องการมาตลอด ยิ่งฮุนเซนกุมอำนาจการเมืองแบบเบ็ดเสร็จมากเพียงใดผลกระทบต่อไทยก็ยิ่งมีความไร้ระเบียบมากเพียงนั้น ยิ่งการเมืองไทยแตกกระจายเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากเพียงใด ผลกระทบต่อตัวเราเองก็ยิ่งปั่นป่วนมากเพียงนั้นนะก็เรียกว่า งานนี้ฮุนเซนก็อาศัยไทยเป็นเครื่องมือสร้างความปั่นป่วนขึ้นในไทยเพื่อหนึ่งจะได้พื้นที่ที่เขาต้องการและสองปูอำนาจให้กับลูกชายลูกสาวของเขาใช่ไหม กลัวฮุนเซนไหม กลัวไหมรถถังมาอยู่ติดชายแดนแล้วนะ โอ้ยฮุนเซนเขาโค่นพลพตนะเขาเอากำลังเวียดนามมาโค่นเลยนะ ไม่กลัวใช่ไหม อ๋อไม่กลัวนะไม่กลัวไม่กลัวฮุนเซนตัวเล็กใจใหญ่ อ่า
เอาละครับ